อันนี้คือทางเข้าคาเฟ่นะคะ
Vậy là tự nhiên nó biến thành đoàn đúng không?
Thank you. นำ อืม ทางขึ้นคาเฟ่ก็ค่อนข้างมืดมาก อืมในทุกๆชั้นก็เขาก็จะเป็นคาเฟ่ คือขึ้นทุก ขึ้นทุกชั้นเลย เราไม่ได้ขึ้นลิฟต์นะคะ โอ้ย ไม่ถึงสักที อันนี้น่านั่งนะ เหนื่อยเอาไหมอันนี้ไหมอันนี้น่านั่งดีอะ
ไม่เขาส่วนใหญ่เขาร้านนี้พี่เดียว
ไปแอบดูกัน พี่เห็นแวบๆร้านเนี้ย ไปอีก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  ขึ้นไปอีกดีกว่า
นี่เขากับอะไร ดูเด
เหรอ ดูที่แบบมันเห็นวิวเยอะๆอะ
เหรอ เรื่องอะไร
ถ้าโซนนี้ก็จะเห็นด้านหน้าฝั่งโซนนี้ฝั่งนู้น
เอาร้านเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าให้หวานให้อุ้ย ยังก็ยังก็ดีนะ เดี๋ยวไปดูแอบมองแอบมองทุกร้านเดี๋ยว เดี๋ยว นี่ก็จะวิวแบบนี้เอาไหม อันนี้มีอาหารด้วย เป็นไงเอาอันนี้ไหมหรือยังไง หรือจะดูร้านนี้
ร้านไหน
ลองดูไหมอันนี้มี coffee egg egg coffee กาแฟไข่ เอาไหม
จะเอาร้านไหน เอาข้างหน้าเหรอ
ลองดูก่อนไหมลองดูก่อนไหม นี่ไง วี เอาไหม
เหนื่อยอ่ะก็ได้
น่าจะโอเคสุดเนาะจะลองชิมกาแฟไข่ไหม แต่พี่จะกินกาแฟธรรมดา milk tea นี่ไงเอาเปล่า
เอาละ
นี่เป็นร้านเดียวกันนะ
ร้านนม
อันเนี้ย พาสที อ๋อ อันนี้ก็ได้แหละเนาะเหลือเหลือเอาไง
แล้วแต่ กินได้หมด
อ่ะไป
เหนื่อยแล้วเนี่ย
อ่ะ sorry you go first
ข้างนอกเลยค่ะ Thank you. ข้างนอกได้เลย
ข้างนอก
Menu.
อ่ะ thank you
Check the menu and order.
อ๋อโอเค อืม Hello Can I sit here?
Yeah, yeah, you can pick it.
Thank you. กาแฟมาก่อนเลยเขาให้ไปออเดอร์ที่นู่นนะ อันนี้ก็วิว ใส่กล้องแก นี่ก็จะเห็นวิวนะคะ นี่คือเราอยู่ที่อ่าอ่าคาเฟ่อพาร์ตคาเฟ่เดียเดอะคาเฟ่ apartment นะคะตอนนี้ ก็จะเห็นวิวชัดเลย